ดูดวงชาวราศีตุล นางบินมาจากสวรรค์ พ้นวันที่3กรกฎาคม นางอะไร นางฟ้าแม่ทูลหัวครับถ้าเป็นคนจีนเขาเรียกว่าอะไรครับผม เขาเรียกว่าปีชง นะครับผมแต่ว่าชงมันหมดไปแล้ว นะครับผมนางเลยบินกลับมา แล้วปีชงเป็นยังไง ปีชงเขาเรียกว่าเทวดานางฟ้าไม่อยู่ด้วย พอไม่อยู่ด้วยทำไง ก็ต้องไปฝากดวงชะตาไปเหนี่ยมเกง เหนี่ยมเกงก็คือให้พระท่านสวดให้ แต่จริงๆแล้วคนไทยอ่ะไม่ต้องให้พระท่านสวดหรอก สวดเองเลยครับผมทำไมจะสวดไม่ได้ สวดมนต์น่ะดีที่สุด ครับผมให้ดวงชะตาไม่ตก เพราะฉะนั้นคนจีนเขาเชื่อว่าถ้าดวงชงอ่ะให้ไปฝากดวงชะตาให้สวดมนต์ให้กับตัวเอง ฝากชื่อเอาไว้ครับผมแต่คนไทยก็มีนะ ชาวล้านนาเขาจุดเทียน เขียนชื่อนามสกุลนะครับวิชาล้านนาปักเทียน จุดธูปชาวเหนือเขาทำกัน ครับผมจุดธูปแล้วก็นะผมฝากดวงชะตาเช่นเดียวกัน แล้วก็รวยเลยรวย เพราะว่าอะไรก็ดวงไม่ชงไงเพราะว่าเสริมดวงชะตาไว้ตลอดแล้ว จุดแสงตะเกียงทองแล้ว ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ ครับผมนางบินมาจากสวรรค์ชั้นฟ้า ตกตำแหน่งที่ดีขอทำนายว่าดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินฮ่าฮ่าฮ่า จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันนะผมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาแต่ยังไงก็แล้วแต่นางมาแล้วอ่ะเขาเรียกว่าดวงชะตาของท่านไม่ตกตำแหน่งชงแล้ว ไม่ตกตำแหน่งลำบากแล้ว ไม่ตกตำแหน่งยากไร้แล้ว ตกตำแหน่งอะไร เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย ก็แปลว่าตกตำแหน่งที่ดีไง นะผมดวงชะตาของท่านเปิดแล้วพ้นวันที่3กรกฎาคมท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ปัญหาต่างๆสิ่งต่างๆมันได้มาลายออกไปสิ้นนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางเปรียบเสมือนอะไรความยากจน อีได้ไปจากอ้วเลี้ยว อีไปแล้ว พอไปแล้วเป็นยังไงอ้วก็รวยนะผมเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าปีศาจเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมันจะน่ากลัวมากน่ากลัวตรงไหนบางคนบอกผมไม่กลัวหรอกอาจารย์ กลัวแล้วเป็นผีผู้หญิงผมจะจัดการให้ บอกไม่กลัวอะไรหรอกพวกนี้มันไม่ได้เข้ามาต่อหน้าต่อตาเหมือนคนแบบนี้ มันเข้ามาเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วยน่ากลัวไหมหาสาเหตุไม่ได้นะอยู่ดีๆก็เป็นนู่นเป็นนี่นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านจงวิ่งหนีมันนะผมเขาไม่เอากันเขากลัว นะผมเขากลัวหาสาเหตุไม่ได้นางบินมาจากสวรรค์เนี่ยหนียังมาแล้วก็ส่งผลให้ดวงชะตาเปิดแต่ถ้าเป็นสิ่งต่างๆที่คอยปิดกั้นเนี่ยเขาเรียกว่าปีศาจจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยมันคือความจน นะผมนะเพราะฉะนั้นคนจีนจะกลัวนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมาก นะผมมันเข้ามานี่นะโอ้โหมันนำพาซึ่งความจน พอจนมันยังไงมันเครียดไง นะครอบครัวทะเลาะวิวาทด่ากันด้วยคำหยาบคาย นะก็ลองจนดูดิจะได้รู้ว่าทำไมถึงคำหยาบมันถึงออกมามันคือความทุกข์ทรมานนี่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกข์ทรมานมันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องหนีไงท่านก็รีบทำมาหากินให้รวยไงเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาก็ทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินหนีอีนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง นะผมพูดเหมือนคนจีนนะ อีนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางอีไปจากอัวเลียวอัวจะได้รวยรวยรวยนะผมถ้าเป็นคนไทยความจนก็เปรียบเสมือนอะไรเนี่ย นะครับก็เปรียบเสมือนนะเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวเร้นลับ ดึงสู่ความตกต่ำยากจน นะพูดผีปีศาจนะผมแต่ถ้าเป็นคนจีนก็นางปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง นะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นนางบินลงมาแล้วเนี่ยจากสวรรค์คือเทวดานางฟ้ามาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาไล่สิ่งอัปมงคลสิ่งจังไรให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาท่านก็จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะเพราะฉะนั้นการไล่นะสำคัญมากถ้าไม่ไล่ดวงชะตาเปิดไม่ได้ ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะผม The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียดวงชะตาท่านต้องทำตัวเองให้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดนะผมและดวงชะตาท่านจะเปิดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนนี้ บทนำ จังหวะแห่งความสมดุลใหม่ เดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลเปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่บทใหม่แห่งความสมดุลในชีวิต ราวกับนักเต้นบัลเล่ที่กำลังเรียนรู้ท่าใหม่ คุณจะพบว่าตัวเองต้องปรับจังหวะและหาจุดสมดุลใหม่ในทุกด้านของชีวิต พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงจะไหลเข้ามาอย่างนุ่มนวลแต่มีความหมายลึกซึ้ง เหมือนกับสายลมเบาๆที่พัดผ่านใบไผ่ ดูเหมือนอ่อนโยนแต่มีพลังพอที่ทำให้ต้นไผ่โค้งงาม ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนี้ คุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่หน้าทางแยก มีตัวเลือกมากมายรอคอยการตัดสินใจ ธรรมชาติของราศีตุลที่ชอบชั่งน้ำหนักทุกด้านอย่างรอบคอบ จะกลายเป็นทั้งพรและคำสาปพร้อมกัน เพราะในขณะที่คุณจะได้โอกาสพิจารณาทุกมุมมองอย่างละเอียด แต่ก็อาจทำให้รู้สึกลังเลใจในการเลือกทางเดินที่ดีที่สุด ด้านการงาน การปรับเปลี่ยนที่นำไปสู่ความสำเร็จ ในด้านการงานเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แต่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่มาแบบพายุถล่ม หากแต่เป็นการปรับเปลี่ยนที่ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป เหมือนกับการตกแต่งสวนใหม่ คุณจะได้โอกาสปลูกต้นไม้ใหม่ ตัดแต่งกิ่งไม้เก่าที่ไม่เป็นประโยชน์ และจัดระเบียบพื้นที่ทำงานใหม่ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำคุณอาจพบว่าหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานเริ่มให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคุณมากขึ้น ความสามารถในการมองภาพรวมและการหาจุดสมดุลระหว่างผลประโยชน์ต่างๆที่เป็นจุดแข็งประจำตัวของคุณจะได้รับการยอมรับอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในฝ่ายการตลาดคุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นคนกลางในการประสานงานระหว่างทีมสร้างสรรค์และทีมขาย หรือถ้าคุณทำงานด้านการเงินคุณอาจได้รับความไว้วางใจให้วิเคราะห์ข้อมูลสำคัญที่ต้องใช้ความรอบคอบและความแม่นยำสูง อย่างไรก็ตามความท้าทายในเดือนนี้คือคุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าจากการต้องคิดมากเกินไป ธรรมชาติที่ชอบพิจารณาทุกด้านของคุณอาจทำให้เกิดอาการวิเคราะห์อัมพาตได้ง่าย คำแนะนำคือให้ตั้งเวลาจำกัดสำหรับการตัดสินใจ เมื่อคุณชั่งน้ำหนักครบทุกด้านแล้วให้เชื่อใจสัญชาตญาณและตัดสินใจไป สำหรับผู้ประกอบการหรือฟรีแลนซ์เดือนนี้เป็นช่วงทองสำหรับการขยายเครือข่ายและสร้างพันธมิตรใหม่ ความสามารถในการทำให้คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันมานั่งพูดคุยกันได้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการปิดดีลใหม่ๆ คุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจแต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการอ่านรายละเอียดของสัญญาอย่าเพิ่งตื่นเต้นกับผลตอบแทนที่ดูสูงให้มั่นใจก่อนว่าเงื่อนไขต่างๆเป็นธรรมและเป็นไปได้จริง ด้านการเงินช่วงแห่งการสะสมและการลงทุนอย่างชาญฉลาด ด้านการเงินในเดือนนี้จะเป็นเหมือนการเดินทางข้ามสะพานเก่าที่แกว่งไกวต้องใช้ความระมัดระวังและความสมดุลในการเดินทุกก้าวแต่เมื่อข้ามไปได้สำเร็จแล้วจะพบกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและโอกาสใหม่ที่รอคอยอยู่ รายได้ของคุณในเดือนนี้มีแนวโน้มค่อนข้างเสถียรอาจไม่ใช่การเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่จะเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอเหมือนกับน้ำหยดที่ไหลเติมลงในแก้วใส ดูเหมือนช้าแต่เมื่อเวลาผ่านไปแก้วก็จะเติมไปด้วยน้ำใส สำหรับผู้ที่มีรายได้เสริมหรือกำลังหาเงินจากหลายช่องทางเดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการทบทวนและจัดระเบียบแหล่งรายได้เหล่านั้น ในเรื่องของการลงทุนชาวราศีตุลควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแรง ธรรมชาติที่ชอบความสวยงามและของมีคุณภาพอาจทำให้คุณอยากซื้อของแพงหรือลงทุนในสิ่งที่ดูดีแต่ไม่คุ้มค่ายกตัวอย่างเช่นคุณอาจหลงไหลในโฆษณาการลงทุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์หรูหราหรืออยากซื้อเครื่องประดับราคาแพง แต่ก่อนตัดสินใจให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าในระยะยาวได้จริงหรือไม่ การออมเงินในเดือนนี้ควรให้ความสำคัญกับความมั่นคงมากกว่าผลตอบแทนที่สูงจงจำไว้ว่าเต่าที่เดินช้าแต่มั่นคงท้ายที่สุดมักจะชนะกระต่ายที่วิ่งเร็วแต่ประมาท การสร้างกองทุนฉุกเฉินและการออมเงินประจำจะเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับแผนการเงินระยะยาวของคุณ หากคุณมีหนี้สินค้างชำระอยู่เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการทำแผนจ่ายหนี้ใหม่ ความสามารถในการมองเห็นภาพรวมและการจัดลำดับความสำคัญที่เป็นจุดแข็งของคุณจะช่วยให้คุณสามารถจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะต้องประนีประนอมไปกับบางอย่างในระยะสั้นแต่จะได้ความสุขทางการเงินในระยะยาว ด้านความรัก การเดินทางสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง สำหรับคนโสด การเปิดใจรับความรักใหม่ สำหรับชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่เดือนนี้เป็นเหมือนฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึง ดอกไม้ยังไม่บาน แต่ตาใบอ่อนๆเริ่มผุดขึ้นมาแล้ว บอกเป็นในว่าความรักใหม่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ไม่ใช่แบบพลุแตกใหญ่ หากแต่เป็นการค่อยๆเผยให้เห็นความงามที่ซ่อนอยู่ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองเริ่มสนใจคนที่อยู่ใกล้ตัวมากขึ้น อาจเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนในกลุ่มออกกำลังกาย หรือคนที่เคยเจอกันบ่อยๆ แต่ไม่เคยใส่ใจมาก่อน ความงามที่ชาวราศีตุลมองหาไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นความงามของจิตใจ ความอ่อนโยน และความสามารถในการสร้างความสมดุลในความสัมพันธ์ เหตุการณ์สำคัญที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนคือการพูดคุยกันในเรื่องที่ลึกซึ้ง อาจเป็นการแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับงานศิลปะ หนังสือ หรือเรื่องราวในชีวิต คุณจะพบว่าการมีคนที่เข้าใจความคิด และสามารถแลกเปลี่ยนมุมมองได้อย่างลึกซึ้งนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าการมีหน้าตาดีเพียงอย่างเดียว อย่างไรก็ตาม ชาวราศีตุลอาจเผชิญกับความท้าทายในการแสดงความรู้สึกที่แท้จริง ความกลัวที่จะทำลายความสมดุล หรือทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่สบายใจอาจทำให้คุณยับยั้งการแสดงออกได้ คำแนะนำคือให้เรียนรู้ที่จะเชื่อใจสัญชาตญาณมากขึ้น หากคุณรู้สึกดีกับใครสักคน และสัมผัสได้ว่าอีกฝ่ายก็รู้สึกเช่นเดียวกัน การเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนที่ดี และค่อยๆเปิดใจมากขึ้นเป็นทางเลือกที่ดี การออกไปพบปะผู้คนใหม่ในเดือนนี้ควรเลือกสถานที่ที่สะท้อนเป็นตัวตนของคุณอาจเป็นพิพิธภัณฑ์ นิทรรศการศิลปะ คอนเสิร์ตเพลงคลาสสิก หรือคาเฟ่ที่มีบรรยากาศดี สถานที่เหล่านี้จะช่วยให้คุณได้พบกับคนที่มีรสนิยมและความสนใจใกล้เคียงกัน สำหรับคนมีคู่ การสร้างความสมดุลใหม่ในความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่รักแล้ว เดือนนี้เป็นเหมือนการนั่งเรือใบท่องไปในทะเลเสารถ ทั้งสวยงามและท้าทาย บางครั้งลมอาจแรงเกินไป บางครั้งอาจสงบจนเรือไม่เคลื่อน แต่ถ้าทั้งสองคู่รู้จักปรับใบเรือและทำงานร่วมกัน จะสามารถเดินทางไปยังจุดหมายที่สวยงามได้ ประเด็นปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักในเดือนนี้คือการปรับสมดุลระหว่างความต้องการส่วนตัวและความต้องการของคู่รัก คุณอาจรู้สึกว่าต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น หรือในทางตรงกันข้ามอาจรู้สึกว่าต้องการความใกล้ชิดมากกว่าเดิม ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ และการสื่อสารอย่างเปิดเผยจะเป็นกุญแจสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณรู้สึกเครียดจากการงาน และต้องการเวลาเพื่อผ่อนคลายคนเดียว อย่าเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจ แต่จงอธิบายให้คู่รักฟังด้วยความวิธีที่นุ่มนวลและเต็มไปด้วยความรัก อาจจะพูดว่าที่รัก ช่วงนี้งานหนักมาก ฉันต้องการเวลาคนเดียวสักหน่อยเพื่อเติมพลังให้กับตัวเอง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันรักเธอน้อยลงนะ การสื่อสารแบบนี้จะช่วยป้องกันความเข้าใจผิดและสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังมีปัญหาหรือผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการหาทางออกร่วมกัน ความสามารถในการมองเห็นทั้งสองด้านของปัญหาที่เป็นจุดแข็งของราศีตุลจะช่วยให้คุณสามารถดำเนินเป็นสะพานระหว่างความขัดแย้งได้ แต่จำไว้ว่าอย่าพยายามแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว บางครั้งการขอความช่วยเหลือจากที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญก็เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด กิจกรรมที่แนะนำสำหรับคู่รักในเดือนนี้คือการทำสิ่งใหม่ๆร่วมกัน อาจเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การเดินทางไปสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน หรือการทำอาหารเมนูใหม่ๆด้วยกัน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยสร้างความทรงจำใหม่และเพิ่มความสดใสให้กับความสัมพันธ์ สรุป การเรียนรู้ที่จะเต้นรำกับการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้สำหรับชาวราศีตุลเป็นเหมือนการเรียนรู้จังหวะเพลงใหม่ ในตอนแรกอาจรู้สึกไม่ชิน ก้าวผิดจังหวะบ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเริ่มเข้าใจและเต้นตามจังหวะได้อย่างสวยงาม ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ล้วนต้องอาศัยความอดทน ความเข้าใจและที่สำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้ที่จะเชื่อใจการตัดสินใจของตัวเอง จำไว้ว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้อยู่ที่การไม่มีปัญหา แต่อยู่ที่การรู้จักจัดการกับปัญหาด้วยความสง่างามและภูมิปัญญา ชาวราศีตุลมีพรสวรรค์ในการสร้างความงดงาม ความสมดุลและความสมดุลมาท่ามกลางความวุ่นวาย เพียงแต่ต้องเรียนรู้ที่จะไว้วางใจตัวเองมากขึ้น และยอมรับว่าบางครั้ง ความไม่สมบูรณ์แบบก็สามารถสร้างความงามได้ เดือนนี้จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ แต่อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองด้วย การหาเวลาพักผ่อน การทำสิ่งที่ทำให้จิตใจสงบและการอยู่กับธรรมชาติ จะช่วยให้คุณมีพลังงานที่เพียงพอในการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่า การเป็นชาวราศีตุลหมายถึงการเป็นผู้ที่นำความสวยงาม ความยุติธรรม และความสมดุลมาสู่โลกใบนี้ เดือนนี้เป็นโอกาสดีที่จะแสดงคุณสมบัติเหล่านี้ออกมาอย่างเต็มที่ และสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกไม่เพียงแต่ในชีวิตของตัวเอง แต่ยังรวมถึงชีวิตของคนรอบข้างด้วย